สิริดาพันธ์สุพัฒน์จันประภา ผู้จัดการฝ่ายฝ่ายการตลาดค่ะ กลุ่มบริษัท Diversey Hygiene ประเทศไทยจำกัดค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปิยพล คุณณัฐมน Mister Francisco, distinguished guests, good morning.
ค่ะเอ่อเรียนคุณปิยพล คุณณัฐมน และคุณฟรานซิสโก รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีค่ะ
My name is Tirapat Praphapanit. I'm the sales director of um, Diversey Hygiene Thailand, and I'm very proud to be uh, part of this opening ceremony today of Sin Chai Hua.
ค่ะ ค่ะ คุณธีรพัฒน์ประภาพานิชนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัท Diversey Hygiene ประเทศไทยจำกัดนะคะ และดิฉันสิริดาพันธ์สุภจันทร์ประภา ผู้จัดการฝ่ายขาย เรามีความยินดีนะคะ และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Grand Opening ของบริษัทซินไฉฮั้วในวันนี้ค่ะ
Diversey is a global company with a hundred eighteen years of experience, and we are headquartered in the uh, United States. Uh, we are specialists in the manufacturing of um, cleaning and disinfecting chemicals as well as equipment as well.
ค่ะ Diversey นะคะเป็นบริษัทระดับโลกที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปีนะคะ บริษัทของเรามีสำนักงานใหญ่ที่บริเอ่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เรามีความเชี่ยวชาญในการผลิตผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแบบครบวงจรค่ะ
Many of you might not have heard of Diversey, but have you ever experienced such brands as McDonald's, K F C, Sizzlers, seven eleven, uh, Thai International, and also Bangkok Hospital? These are some of the customers that we serve here in Thailand.
ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะไม่เคยได้ยินแบรนด์ Diversey มาก่อนนะคะ แต่เราเชื่อว่าท่านอาจจะเคยได้รับประทานอาหารที่ร้าน McDonald's นะคะ Sizzler หรือเคยซื้อของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเคยเข้าพักที่โรงแรมในเครือของ Shangri-La นะคะ หรืออาอาจจะเคยใช้บริการของการบินไทยหรือโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ นี่คือลูกค้าส่วนหนึ่งของเราค่ะ
As Sin Chai Hua's vision is to bring premium quality laundry chemicals to their customers, we are very glad to be part of this vision and proud to bring the same chemicals used at five-star hotels directly to you.
ค่ะ เนื่องจากวิสัยทัศน์ของซินไฉฮั้วนะคะ คือการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ดังนั้นเรานะคะจึงเลือกผลิตผลิตเอ่อเราจึงเลือกผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในโรงแรม ห้า ดาว มาสู่มือคุณค่ะ
Users of Diversey's laundry chemicals will experience three things. One, our chemicals will ensure highest linen hygiene and brightness. Our chemicals are gentle and they are allergy-free. And finally, they are biodegradable.
ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ซักผ้าของ Diversey นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คือลูกค้าจะได้รับความประทับใจนะคะ จากผ้าที่สะอาดล้ำลึกและสว่างสดใสกว่าที่เคยเป็นนะคะ สอง ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีความอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแม้ผิวเด็กหรือผิวแพ้ง่าย และสุดท้ายนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ
We are excited with this new business venture. We look forward to a successful partnership, and we are optimistic that customers will have a very positive experience once they use our services.
ค่ะ เรารู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนี้นะคะ และด้วยความเชี่ยวชาญของทุกๆ partner นะคะ เรามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าทุกๆท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากบริการของซินไฉฮั้วค่ะ
Thank you and have a nice day.
ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ